โอ้โหพี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้องเรือสิบินเรือสิเหาะพี่น้อง ขึ้นบินขึ้นเทิงอากาศพี่น้องเอ้ยคงจะมีที่เดียวในประเทศลาวพี่น้อง คงจะหาดูยากแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้เป็นเรื่องแปลกที่มีจริงพี่น้อง อยู่ภาคใต้ของลาวแขวงจำปาสักมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆแม่นเพิ่นเอาเรือที่ทิ่มแล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดพี่น้องเฮ็ดบันไดลงท่าน้ำโขง เพื่อสะดวกสบายในการเดินลงอาบน้ำพี่น้องเอ้ยยามเช้ายามแลงและลงไปไหลมองหาปลา ล่องเรือหาปลาพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนก็เรือลำนี้ก็เคย เอาไปไหลมองไหลตรงเพื่อมันผุมันพังแล้วก็เกิดไอเดียใหม่เพื่อมา นำใช้ให้เกิดประโยชน์เรือรุ่นนี้นี่ ซื้อใหม่เฮ็ดใหม่ก็โอ้ บ่หลุดสี่ล้านห้าล้านกีบพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าสิเอาไปซ่อมแซมใหม่ก็คงคงจะได้อยู่พี่น้องเอ้ยคงจะได้อยู่แต่ว่า เจ้าของเพิ่นว่าเออให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เฮ็ดบันไดซะก่อนเพิ่นว่า ไม้ทุกวันนี้ก็หายากเด้พี่น้องเนาะ ไม้ที่ยาวๆต้นใหญ่ๆก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ลีลาเรืออยู่ลาวส่วนหลายจะเป็นไม้แคนพี่น้องไม้แคนหรือว่าเพื่อนบ้านไทยเอิ้นไม้ตะเคียนหั้นน่ะ มันเป็นไม้เนื้อแก่น มันทนกับน้ำเนาะมันนานผุนานพัง จะดีสำหรับอันเฮ็ดเรือเฮ็ดแพบ้านเราเอิ้นไม้แคนหินพี่น้องไม้แก่นๆแข็งๆนะ สุดยอดมาทำเฮ็ดเรือนี่โอ้สุดยอดหลาย แต่ก่อนไม้ตะเคียน ต้นใหญ่ต้นยาวนี่มีหลายแต่ก่อนเดี๋ยวนี้อยากเบิดแล้วเดี๋ยวนี้มีแต่ต้นน้อยๆ ต้นบ่ใหญ่ต้นบ่ยาวปานนั้นแล้วพี่น้อง ส่วนหลายจะเป็นไม้แคนเบิดลำเลยเบิด ลำเรือเลยพี่น้องเป็น มาทำเป็น เรือนี่ก็ได้ ถ้าลงไปน้ำจะเป็นเรือดำน้ำพี่น้อง เพราะว่ามันรั่วเนาะมันรั่วมันจมลงพื้นน้ำเลยพี่น้องเอิ้นจะเรือดำน้ำลงไปลุ่มแต่อยู่เทิงจะเป็นเรืออับปาง ทางบกพี่น้องเรืออับปางทางบก โซไว้ตากแดดตากฝน สีฟ้าเกเรอยู่พี่น้องเอ๋ยขาดการบูรณะซ่อมแปลงก็เลยเป็นแบบนี้